สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะมื้อนี้เพชรพารวยก็มาอยู่สำนักปู่อนุชิตเนาะค่ะเนาะ ที่ จำลองเนาะค่ะเนาะของหลวงปู่สวงเนาะค่ะเนาะ อยู่สำนักปู่อนุชิตเนาะค่ะเนาะเฮามาตามตัวเลขความฝันของปู่อนุชิตเนาะค่ะงวดที่แล้วเพิ่นก็ฝันดีของเพิ่นเลขของเพิ่นก็เข้าอยู่เนาะค่ะเลขบึ้งเนาะค่ะเลขบึ้ง งวดนี้ก็มาตามความฝันเนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นพระอาจารย์เกจิดังเนาะค่ะสามอาจารย์เนาะค่ะเนาะ เพิ่นมีเลขให้แค่หางเดียวเนาะค่ะเนาะหางเดียวสามตัวเนาะค่ะเนาะแล้ว เพิ่นให้ก็ไป จับเอาเองเนาะค่ะเนาะจับเอาเอง เลขสามตัวหางเดียวนะคะเนาะฝันดีมากเนาะคะฝันเห็น พระเกจิอาจารย์ดังสาม ท่านเลยเนาะค่ะเนาะไม่เคยฝันแบบนี้มาก่อนนะคะเนาะเข้ามาตามความฝันของ ปู่อนุชิตกันเลยเด้อค่ะว่า จะฝันยังไงเนาะค่ะ ไปฟังจากปากเพิ่นเนาะค่ะว่าเพิ่นสิเล่าความฝันให้แบบใดเพิ่นอีตีตัวเลขให้ตัวใดเนาะค่ะเนาะ คนละไลค์คนละแชร์เนาะค่ะเนาะกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะไปตามความฝันของเพิ่นเลยเด้อค่ะไปเดี๋ยวเพชรพารวยพาไปสอบถามเนาะค่ะเนาะ ความฝันของปู่อนุชิตเนาะค่ะเนาะไปกันเลยค่ะ
ไม่เอาแต่ ต้มแก่ๆมา เอาต้มแก่ๆมาโยนใส่สระ
สวัสดีครับปูสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่
จ้ะ
สวัส
ะ
ครับ
ดีค่ะสวัสดีค่ะ
จ้ะ
ตามความฝันปูเด้อครับอันนี้
จ้ะ
ทราบข่าวว่าปูฝันดีมากวันนี้
ฝันดีมากเลย
ครับ
ฝันเห็นครูบาอาจารย์เนาะเป็นหลวงพ่อ
ครับ
เล่าเลยเนาะ
ครับผม
ก็ประมาณวันโกนเนาะ ปู่ได้นอนสมาธิไป ก็หลับ หลับไปก็ ครูบาอาจารย์หลวงปู่สวง ท่านก็นิมนต์มา หลวงพ่อยา ครูบาอาจารย์ ท่านก็มนต์มา อีกทั้ง หลวงปู่ที่อยู่วัด ตรงข้ามกันตรงวัดบ้านสดี ตอนนี้ท่านไม่สบายเนาะ ต้องนอนอยู่โรงพยาบาล หลวงปู่ยม ท่านก็นิมนต์มาเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าท่านเนี่ย มาให้ลูกหลานเนี่ย ประกอบพิธีอะไรก็ยังไม่ทราบนะไม่รู้เลย ท่านก็ปลูกเปลนอนตรงต้นกระท้อน ท่าน พักอยู่ตรงนั้นแต่หลวง พ่อหลวงปู่ยาเนี่ย ท่านจะเดินขึ้นมา ตำหนัก แล้วท่านก็เดินไปเดินมาให้เราจัดระเบียบพิธีอะไรก็ อันนี้ก็ไม่ชัดเนาะ ทีนี้ก็หลวงปู่ท่านก็อยู่กับปู่ยมหลวงปู่สวง ก็ไม่รู้ว่าท่านคุยอะไรกัน ปู่ก็ เดินไปกราบท่าน แล้วก็รับคำสั่งจากพระอาจารย์ที่เป็นอาจารย์ปู่นี่แหละหลวงพ่อยาท่านก็บอกให้ทำอย่างนี้อย่างนี้ แต่ สรุปแล้วก็คือปู่ ไม่ชัดเลยไอ้ความฝันเนี่ยที่ว่าท่านให้ทำอะไรนะคำว่าไม่ชัดก็คือท่านบอกทำอะไรเนี่ยเรา ตีความหมายไม่ออกแล้วก็ คือไม่ชัดเจนนะเนาะไม่รู้ว่าท่านบอกให้ทำอะไร แต่ถ้า ปู่สังเกตดู ถ้านิมิตเห็น บรมครู หลวงปู่แล้วก็ครูบาอาจารย์เนี่ย ถ้าพูดถึงเรื่อง โชคลาภมีแน่นอน
ฝันเห็นหลวงปู่สวงนี่มีแน่นอน
มีแน่นอน เพราะอะไร เพราะว่าท่านน่ะ โปรดลูกหลานอยู่แล้ว นะทั้งสามท่าน ที่เห็นท่านเป็น หลวงปู่หลวงพ่อเป็นบรมครูของเราเมื่อท่านมาในนิมิตแบบนี้ในสถานที่ของเราแบบนี้ท่านย่อมที่จะนำสิ่งดีๆเข้ามาให้ลูกหลาน เปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดดวงเปิดวาสนาเปิดบุญบารมี เปิดทั้งศีลทั้งธรรมให้ลูกหลานได้สว่างตรงนี้ ได้พบกับทางสว่าง แต่จะให้ปู่ คาดเดาไปแล้วในนิมิตแบบนี้ก็คือ
เราก็เอาแต่ยอดมัน
ท่านน่าจะนำโชค
เอาแต่ยอด
หรือนำวาสนามาให้ นะ แต่ถ้าถามว่า เลขมงคล ตามจิตใต้จิตสำนึกของปู่เลยนะ ในเรื่องโชคเลยนะในเรื่องเลขมงคล ปู่ จะเน้นไปที่เลข9เลข
เก้าแปด
เก้าอ๋อเก้า
8เลข3
สาม
นะแค่นี้
ทำไมว่าสามปู่เป็นยังไงนะ
3ก็คือ พลังบุญบารมีทั้งสามพระองค์สามท่าน
โอ้สามองค์เลยอ๋อสาม
คือสาม
เห็นทั้งสาม
9นี่ก็คือสูงสุด
อ๋อ
ของตัวเลขมงคล นะเพราะท่านเป็นพระอรหันต์เป็นพระเกจิอาจารย์ เรื่องลือชื่อในเรื่องการสร้างบารมี นะ ก็คือเลข9ขึ้นสูงอยู่แล้ว ถ้าเป็น ผู้ที่มีบุญบารมีมาหาเนี่ยเลข9ขึ้นบน ขึ้นสูงสุด เลข8คำว่าเลข8นั้น คือเราจัดระเบียบพิธี แต่มันไม่ชัดใช่ไหม ที่พระอาจารย์ท่านบอกว่าไม่ชัด ท่านบอกมาแต่ความในจิตใต้สำนึกของปู่มันไม่ชัดเจนว่าท่านให้ทำอะไร แต่ปู่ตีความหมายว่าต้องเป็นเลข8เลข8นั้นเนี่ย เขาเรียกว่า8อรหันต์ ถ้าฝันเห็นพระอรหันต์แน่นอนเลข8ต้องมา ควบคู่กับเลข9แต่นี้ท่านมาสามรูปเนี่ย สามองค์เนี่ย ก็คือเราแค่ตีเลขมงคลก็คือเลข3ตามไปด้วย เนาะ
983 389
อันนี้ลองไปวิจารณญาณกันดูไปคิดดูนะ ว่าที่ปู่พูดมามันจะเป็นเหมือนที่ปู่คิดไหม นะ
อันปู่ก็เขียนให้ลูกหลานได้ดูหน่อยหนึ่งนะครับเผื่อ FC ตีความฝันไม่เป็นก็ไปตีเอาเองด้วยเด้อ นะครับเลขเม็ดเดียวนะครับหางเดียว ความฝันของปู่อนุชิต
389
เคยฝันแม่นหลายงวดนะครับ แต่
389
389มา38 389หรือ398ก็ได้แล้วแต่นะครับจับสลับเอา
สามตัวกันแข็ง
แต่2ตัวไม่มีปู่มีแค่นี้
สองตัวใช่ไหม
จ้ะจับคู่เอาปูจับคู่ให้ FC จ้ะให้ปูจับคู่ให้นะ
จับคู่เอาเนาะ
เป็นเลขแล้วเลขความฝัน
ฝัน
ฝันเห็นหลวงปู่สวงหลวงปู่ยานะครับหลวงพ่อยาแล้วก็ หลวงปู่อะไรองค์หนึ่ง
หลวงปู่ยง
หลวงปู่ยง
หลวงปู่ยม
แต่ท่านก็ไม่สบายไม่รู้ว่าท่านจะมรณะวันไหนไหมตอนนี้นอนท่าน
ยมอยู่ตรงนี้
หลวงปู่ยมอยู่ไหนครับ
นอนพักรักษาตัวที่
นี่อยู่ตรงนี้นะ
อยู่บ้านสดีตรงนี้
ค่ะ
อ๋อ
ก็เป็นเครือญาติของปู่เอง
ตอน ตอนนี้
อ๋อหลวงปู่ยม
ท่านก็เป็นหลวงปู่หลวงตา ที่เป็นเครือญาติทางแม่ หลวงตาหลวงตายง
หลวงตายม
ชัดมากเห็นท่านร่างสูงใหญ่นะ เหมือนหลวงปู่สวงเลย หลวงตายง
หลวงปู่ยม อายุของท่านกี่ปีแล้วว่าตอนนี้
ไม่สบายว่าหลวงปู่ยงไม่สบาย
อ่ะ ปู่จะจับให้อย่างนี้นะ
ค่ะ
FC นะครับ
ปู่จับอ่ะ
สองตัว
ค่ะ
กลับด้วย
กลับด้วยนะ
ไปกลับเด้อค่ะไปกลับ
กลับนะครับ
89 89 39 83นะคะ
ประมาณนี้
อันนี้ก็คือเลข
งวดวันที่ 16 เนาะ
ความฝันเนาะค่ะเนาะ
อ่า
16กันยา
ค่ะ
เดี๋ยว FC ถามว่าไม่เห็นวันที่เท่าไหร่เนาะ
แบบว่าชอบ
วันที่ 16
สุดๆสักคู่ได้ไหมครับปู่
16
ถ้าชอบ
ชอบสุดๆนะครับ
วงกลม
วงกลมไว้หน่อยครับ
วงกลมไม่เหลือแค่เม็ดเดียวหางเดียว
ครับผม
นะ FC ไปตีเอาเองจับเอาเองครับ
ปู่ชอบ39
ตัวที่ชอบที่สุด
39
39ชอบสุดเลยครับ
ประมาณนี้ เพราะว่าตัวนี้จะชัด
ครับ
ตัวนี้จะชัดมากเลยบอกปู่
ใช่เพราะว่า เราตีง่ายๆเนี่ย
จ้ะ
พระท่านสามรูปนะ
ครับ
เลขเก้าคือเป็นเลขพระอยู่แล้ว
จ้ะ
พระผู้มีบารมีสูงอยู่แล้วเลขเก้าเป็นเลขมงคล
ครับ ครับ
ครับก็ตัวเดียวกันมาแปลเอาเฉยๆเนาะ มันแปลจาก389นะตัวเดียวกัน FC มาตีเอาเฉยๆนะครับ เลขปกติมีแค่หางเดียว โอเคครับปู่ ซึ่งฟันอย่างนี้ปู่เคยฟันบ่อยไหม
ไม่นะ5 เดือนจะมาครั้งหนึ่ง
อืม
จะฝันเห็นบรมครู ปู่ครูหลวงปู่3 เดือน
ครับเอ๊ะ ไอ้นุ่ม ครับ
5 เดือนปีหนึ่งจะเห็นท่านมา3 รอบ หลวงปู่สวงเรานะ
ครับ
และครูบาอาจารย์ ของปู่เนี่ยท่านจะมาบ่อย ถ้าปู่ไม่นิมิตเห็นเนี่ยอย่างหลวงพ่อยาเนี่ย เราก็ไม่ครูก็จะนิมิตเห็น วันนั้นท่านนิมิตก็นิมิตเห็นเมื่อช่วง เข้าพรรษา ยังไม่เท่าไหร่หรอกเราก็นิมิตเห็นเนี่ยทางแม่ครู ท่านก็ลอยมาหลวงปู่ยา ลอยมาแล้วท่านก็มี ก็เรียกว่าธรรมจักรเนาะ
ครับ
แล้วก็สาดส่องลงมาที่ศาลาเราเนี่ย มาหาตัวปู่นะ เขาก็นิมิตเห็นอย่างนี้ แล้วท่านมาไม่นานเพราะว่าแล้วท่านก็ลอยหายไป อันนี้คือหลวงปู่ยา หลวงพ่อยานะศิลปันโน ท่านเนาะยังไงก็แล้วแต่ตรงนี้ปู่ก็อยากที่จะให้
เป็นแนวทาง
ทุกคนที่เข้ามาดูทุกๆช่องที่มาถ่ายทำเนี่ยอยากจะให้ได้โชคอยากจะให้โชคได้โชคกันทุกคน นะมีโชคมีบุญมีวาสนา ได้เปิดเข้ามาเจอคลิปในไม่ว่าจะขุมทรัพย์พญานาคมณีชาแนลมาทางนู้น
เพชรพารวยค่ะ
เพชรพารวยแล้วก็ทางนี้
ต่ำ
กัปตันดัมซิ่งครับ
กัปตันลำซิ่ง
กัปตัน
ดัมซิ่ง
นะ
น้องไอพารวย
น้องไอพารวยแล้วก็กัปตันอะไรเนี่ย
ดัมซิ่งครับ
ลำซี่เนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยปู่ก็อยากจะภาวนาจิต ถึงพระพุทธธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์บรมครู ทุกๆพระองค์ก็ปู่ก็อยากที่จะสร้างบารมีอยากจะช่วยเหลือทุกๆคน นะ เรา มุ่งเน้นไปที่การปฏิบัติ มุ่งเน้นในการที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามครูบาอาจารย์เนาะเพราะฉะนั้นก็อยากจะได้บุญบารมีนะครูก็อยากจะให้ภาวนาจิตให้ได้กันทุกคน ก็เราก็ลองเสี่ยงดู เสี่ยงดูถ้าเรามั่นใจก็ว่ากันไป ถ้าเราไม่มั่นใจก็ อย่างว่าแหละเนาะมันก็อยู่ที่ความเชื่อด้วย เนาะวินิจพิจารณา กันดูแล้ววินิจพิจารณญาณกันดูเนาะ
ครับโอเคครับ
ครูก็ขอให้โชคดีโชคดีกันทุกคน
ครับครับ
คือจะเอาไปให้ เอาวะจะเอาไปให้ปู่